ให้รู้ทัน จิตก็ได้กลับบ้าน วันนี้เท่านี้นะวันนี้เท่านี้ พวกเราวันนี้ยังดูฟุ้งๆนะในห้องเนี้ย ส่วนใหญ่ยังฟุ้งอยู่นะ อย่าทิ้งการทำในรูปแบบ แต่อย่าทำแล้วเคร่งเครียด แล้วถ้าทำแล้ว เกิดรู้เกิดเห็นอะไรขึ้นมารู้แล้ววางซะ อย่ายึดถือ อย่าไปเชื่อมัน จุดสำคัญที่เราจะเรียนนะคือเรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะ อันอื่นไม่ใช่ ไปรู้อดีตรู้อนาคตอะไรนะเสียเวลา รู้จิตคนอื่นรู้อะไรเสียเวลา ให้รู้ทุกข์เอาไว้ พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกให้รู้อย่างอื่นนะท่านบอกให้รู้ทุกข์รู้กายรู้ใจของตัวเองไว้ ที่จริงถ้าฝึกชำนาญนะ รู้ข้างนอกก็ได้ รูปข้างนอกนามข้างนอกมันก็แสดงไตรลักษณ์แต่จิตต้องมีกำลังพอนะจิตต้องตั้งมั่นจริงๆไม่งั้นไปรู้รูปนามข้างนอกแล้วจิตไหลออกไปข้างนอกเนี่ยอริยมรรคจะไม่เกิด เพราะอริยมรรคเวลาเกิดเกิดที่จิตไม่ได้ไปเกิดข้างนอก แต่ถามว่าเห็น รูปนามข้างนอกเป็นไตรลักษณ์แล้วบรรลุได้ไหมได้นะถ้าจิตมีกำลังพอตั้งมั่น เพราะฉะนั้นในสติปัฏฐานนะถ้าจะพูดถึงรูปในที่ใกล้ตัวนี้รูปในที่ไกลรูปข้างนอกอะไรนะ รูปภายในภายนอกอะไรเนี่ย ถ้าสมาธิพอแล้วใช้ได้หมดเลยนะ มันเหมือนกันหมดนะ แล้วภาวนาถึงจุดหนึ่งนะเราจะเห็นนะ ทั้งภายในทั้งภายนอกเนี่ยเป็นแค่ปรากฏการณ์เท่านั้น ร่างกายนี้ก็เป็นปรากฏการณ์อันเดียวกับโลกข้างนอกเป็นส่วนหนึ่งของโลกนี่เอง นะร่างกายจิตใจเราขันธ์ห้าของเรานี่กับโลกข้างนอกนะ เสมอกันนะเท่าเทียมกันเป็นแค่ปรากฏการณ์ ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป หาต้นทางไม่เจอหาปลายทางไม่เจอสืบเนื่องกันไปเรื่อยๆนะ เนี่ยสังสารวัฏหมุนอยู่อย่างนี้ เป็นปรากฏการณ์ สังขารทั้งหลาย ทั้งภายในทั้งภายนอกนะ ถึงจุดที่จิตมีกำลังจริงๆไม่มีคำว่าภายในภายนอกเลย อันนี้เป็นโลก เป็นสังขารเป็นโลก แล้วจิตที่มันพ้นโลกเป็นอีกอันหนึ่ง จิตที่มันพ้นโลกเป็นอีกแบบหนึ่ง มัน จะเข้าใจนะมันไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายนะไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย ให้จิตที่มันสัมผัสกับพระนิพพานเต็มที่แล้ว จิตของเราสัมผัสโลก สัมผัสในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสในเรื่องราวทางใจจิตเราสัมผัสแต่สิ่งเหล่านี้ ก็รู้สึกโลกมันมีจริง แต่ปัญญามันแก่รอบสมาธิมันสมบูรณ์ มันวางโลกข้างนอกนะ วางกายวางใจได้ก็วางโลกข้างนอกพร้อมๆกัน จะเห็นเป็นแค่ปรากฏการณ์ของรูปธรรมนามธรรมที่ไหลผ่านไป ไม่มีจุดตั้งต้นไม่มีจุดสิ้นสุด สังสารวัฏเป็นอย่างนั้นเราไม่ได้ไปยุ่งกับมัน จิตมันพ้นออกไปจากสังสารวัฏนั้นนะ มันไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายที่แก่ที่เจ็บที่ตายคือสังขารทั้งหลาย ค่อยฝึกนะมันมีอยู่นะธรรมะอย่างนี้ ธรรมะที่ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายมีอยู่ เวลาตายนะอะไรตาย ขันธ์มันตาย เวลาเจ็บขันธ์มันเจ็บใช่ไหม มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราภาวนาสุดขีดนะในพระไตรปิฎกมีนะ ท่านบอกไว้ว่าอย่างพระอรหันต์เนี่ย ถ้าไปถามท่านว่าพระอรหันต์นิพพานแล้วไปไหนนะ ท่านจะตอบแค่ว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเกิดขึ้นแล้วดับไป มันคือปรากฏการณ์ที่ท่านเห็น แล้วทำไมไม่มาพูดเรื่องนี้ เรื่องธาตุรู้ของท่าน เพราะมันไม่ใช่ของท่านท่านไม่ได้ยึดถือ นะ ไม่มีเจ้าเข้าเจ้าของอะไร จิตที่ถึงธรรมแท้แล้วนะวางโลกแล้วนะ จิตนั้นมันทรงธรรมอยู่มันทรงพระนิพพานอยู่นะ มันมีความสุขมีความสงบ เวลาแก่เจ็บตายนะเป็นเรื่องของขันธ์ นะ เห็นแค่นั้นแหละไม่ได้เห็นว่านิพพานแล้วไปไหน ความคิดว่านิพพานแล้วไปไหนเนี่ยมันเกิดจากพวกสัสสตทิฏฐิเป็นมิจฉาทิฏฐินะ คิดว่ามีสิ่งหนึ่งเที่ยงอยู่ พอขันธ์มันแตกให้ตัวนี้ไปเกิดใหม่ ในโลกพระนิพพานนั่นไม่ใช่ชาวพุทธนะ ไม่ใช่นิพพานพุทธมันเป็นนิพพานพรหม งั้นเราค่อยๆภาวนานะรู้ทุกข์ไว้ ดูกายดูใจไปนะเห็นไตรลักษณ์ไป ทุกวันถือศีลห้าไว้นะ ทุกวันต้องแบ่งเวลาไหว้พระสวดมนต์ทำในรูปแบบนั่งสมาธิเดินจงกรม เวลาที่เหลือเจริญสติในชีวิตประจำวันทำอย่างนี้ให้ได้นะ แล้ววันหนึ่งก็จะเห็นความจริงของรูปก็วางรูป เห็นความจริงของนามก็วางนามเห็นความจริงของจิตก็วางจิต วางหมด เห็นโลกทั้งโลก เป็นอันเดียวกันหมดนะ แค่ปรากฏการณ์เท่านั้น ไม่มีใครลิขิต ไม่มีเจ้าเข้าเจ้าของ สัมพันธ์กันไปด้วยเหตุด้วยผลเท่านั้นตามเหตุปัจจัย วันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะเชิญกลับบ้าน